โอเคครับก็พบกันอีกแล้วครับวันนี้ เราก็จะมาดูตัวพัดลมนะครับยี่ห้อตัว iCool นะครับ อาการมาดูอาการ ผมจะเปิดเกียร์หนึ่งนะ เกียร์หนึ่งหมุนเบาๆ หมุนช้ามากเลยเกียร์หนึ่ง มันไม่มีแรงอ่ะพัดลมนะ เอาเกียร์สอง ก็ยังเบาอยู่ ก็จะอาการจะค่อยๆหมุนเร็วขึ้นเรื่อยๆ เกียร์สาม ก็จะหมุนแรงนิดนึง โอเคนะครับเดี๋ยวเราค่อยไปแกะดูว่า มันเกิดปัญหาอะไรขึ้นนะครับ โอเคครับนี่เราได้ทำการถอดออกมาแล้ว ดูสภาพ ตัวแกนก็ยังหมุนได้นะปกติไม่ฝืดไม่อะไร ตัวนี้ด้านหลัง ตัว capacitor หายไปไหน ไม่ต้องตกใจนะครับ ให้เปิดตัวฝา นี่ ตัว capacitor จะอยู่ตรงนี้ โอเคนะ แล้วเราค่อยมาทำการ เดี๋ยวผมจะทำความสะอาดก่อนแล้วเราค่อยมาทำการไล่เช็คทีละจุดกันโอเคครับ โอเคนะหลังจากที่เราได้ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว ผมก็เลยมาเช็คตัว เห็นไหมตัวปุ่มกดดู รู้สึกว่าปุ่มกดจะมีปัญหานะครับ ไม่เด้งกลับเลย ไม่ได้ แต่ปุ่มนี้ปุ่มที่3เนี่ยไม่เด้งเลย เด้งยากโอเคนะเราจะมาทำการรื้อดูเนาะ แล้วเรามาไล่เช็คดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมก็ได้ทำการรื้อออกมาเรียบร้อยนะ ตอนนี้ ทำการเช็คดูละ โอเค จะได้ โอเคครับผมจะทำการถอดตัว capacitor ตัวนี้ออกมานะครับโดยการบัดกรีนะครับ ตัวนี้มันค่าจะอยู่ที่12นะครับ12ไอ้ 1.2 ครับ เราจะมาทำการเช็คดูนะครับ ส่วนตัวใหม่นี่นะตัวใหม่เนี่ยจะอยู่ที่ค่าอยู่ที่ 1.5 นะครับ โอเคเราจะทำการถอดออกมาเพื่อทำการเช็คดูนะครับ โอเคครับนี่ก็เป็นของเก่านะผมได้ทำการถอดออกมาแล้วตัวนี้จะเป็นของใหม่ตัวนี้ ของเก่านี่มันจะอยู่ที่ประมาณ 1.2 นะ ไมโครฟารัดนะครับผมจะทำการเช็คดูนะ จิ้มไปเลย เราจิ้มไปเลยนะ เปิดก่อนเดิมไป โอเค ปึ๊บ ตอนนี้ค่ายังไม่นิ่ง โอเค ค่าจะอยู่ที่ 0.9 นะครับ แล้วผมจะสลับดู โอเค ฝั่งนี้ ก็อยู่ที่ 0.9 นะ จริงๆ ปกติมันจะอยู่ที่ 1.2 นะครับ ตัวนี้ ผมจะเอาตัวนี้ จะใส่ตัวนี้ไปแทน อยู่ที่ 1.5 ไมโครฟารัดนะครับ ตัวนี้ เราทำการวัดตัวใหม่ดู เห็นไหมครับ เดี๋ยววัดให้ดู เดี๋ยวซูมให้ดูแล้วกันนะ โอเค เดี๋ยวนี้ มีของใหม่นะเห็นไหมจะอยู่ที่ 1.5 ตัวนี้ของเก่า เอาไว้ให้ดูกันแล้วกัน เดี๋ยว เห็นไหมอยู่ที่ 0.9 แสดงว่าตัวเนี้ยเริ่มเสื่อมแล้ว ตัว capacitor ตัวเนี้ยเริ่มเสื่อมแล้ว ผมจะทำการเปลี่ยนตัว capacitor ตัวนี้ครับ โอเคครับ เดี๋ยวค่อยมาดู ตอนที่เราเปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำการเปิดให้ดู โอเคนะครับ โอเคครับ หลังจากที่ผมได้ทำการเปลี่ยนตัว capacitor เรียบร้อยแล้วนะ โอเค เราก็จะมาทำการตรวจเช็คดูนะ โอเค เห็นไหม หมุนเกียร์หนึ่ง หมุนอย่างเร็วเลย เกียร์สอง เกียร์สาม โอเค ต่อไปเราก็จะไปทำการประกอบนะครับ โอเคครับ หลังจากที่ประกอบเสร็จแล้วผมจะมาถ่ายให้ดูอีกรอบนึงนะครับ โอเคนะครับ โอเคครับ หลังจากที่เราได้ทำการเปลี่ยนตัว capacitor และทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะ เราก็จะมาทดสอบดูอีกรอบนึงเกียร์หนึ่งนะ เห็นไหม รอบแรกเกียร์หนึ่งแทบไม่หมุนเลย เกียร์หนึ่ง เกียร์สอง เกียร์สาม โอเคนะ โอเค คลิปการซ่อมพัดลมก็ได้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และฝากกดติดตาม ทางช่อง MY NAPHAT Channel นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ